เก้า ลูกและเตียงลูก
มีมีอาวุธมีดวางอยู่ข้างเตียงตอนนี้ห้องล็อกยังไม่มีใครเปิดเข้าไป
ทั้งที่นอนกับน้ำยา
เปิดได้แค่หน้าต่างตอนนี้
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมแจ้งคุณ
เอาอะไรอ่ะ ผมไม่เคยคุยกันเลยสัตว์มีกูพี่หนุ่มสองคนด้วยนะไอ้ยี่อ่ะโอเคโอเค โอเคเลย
แล้วผมก็เลยออกมาด้านข้างนะครับ แล้วผมมา เนี่ยออกมาจากประตูไหน จะไปเคาะประตูบอกแม่ผม ว่ารบกวนให้แม่ไปรับลูกสาวผมที่ ถ้าแบบทะเลาะกันเนี่ยแม่ผมก็ตัดใจแล้วเนาะเขาเขาก็ไม่อยากได้แล้วไงเขาก็อยากเลิก
ปกติพี่อยู่บ้านเดียวเขาปะ
บ้านเดียวครับอยู่คนละห้อง เนี่ย เนี่ยผมเห็นผู้ตายเนี่ยคนคนเนี้ย
ครับ
แม่ผมเนี่ย
อ่าครับ
นี่แหละผมยืนถามว่าแม่แม่ผมทำไมนะ
ครับ
ตอนนั้นไฟยังไม่เปิด
ครับ
มันมืดพอดี เดี๋ยวให้ให้ให้ลูกผมคุยได้ไหมพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเบลอหน้าให้กันเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องคร่าวๆเป็นไง
มันเกิดอันนี้อะไรพี่อาการหึงหวงกันเนี่ยหรือมั้ง
อ๋อ
ครับ
ไม่มีเรื่องอื่น
ไม่มีพี่
ก่อนหน้านี้เขาคบกันมานานยัง
อะไรครับ
เขาเขาคบกันมานานยัง
มานานแล้วพี่
กี่ปีแล้วประมาณ
สิบปีแล้ว
อ๋อแล้วเลิกเลิกไปนานยัง
เลิกกัน
นานยัง
เลิกกันได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้ว
อ๋อแล้วเพิ่งเพิ่งกลับเข้ามาเพิ่งกลับมา
ครับ กลับมากลับมาคืนดีกันแต่ว่าแม่แม่ผมก็ไม่เอาละ
อืม อืม
ครับเพราะมันนานแล้วเนาะคนตัดใจกันแล้ว
อืม
อืม
เห็นบอกว่าทุกครั้งที่แม่กลับมาบ้านจะมีร่องรอยการถูกทำร้ายตลอดเลยจริงไหม ที่พี่เล่าให้ฟัง
ไอ้ ไอ้ร่องรอยการทำร้ายผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้แต่ว่าเขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้ก็มีเขาทุบโทรศัพท์ทิ้งอะนะ
อืม อืมใครทุกผู้
ทาง
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงเนี่ยทุบโทรศัพท์แม่ผมอะ
โดยปกติผู้ พ่อเลี้ยงเป็นคนนิสัยยังไงอะครับพี่
ไม่ไม่ค่อยพูดหรอกพี่
อืมแต่เป็นคนโมโหร้ายเหรอ
คน มันคนเงียบๆอ่ะมันดูยากอ่ะคนเดาใจยากอ่ะ
พี่ก็อยู่นี่
ผมอยู่นี่แหละพี่
อยู่นี่แต่เคยเคยเห็นเขาตอนก่อนหน้านี้ที่ที่อยู่กันสิบปีเคยเห็นเขามีปากเสียงอะไรกันเยอะปะ
ก็ไม่ค่อยมีแต่คนคนนี้จะเป็นคนติดเหล้าแล้วก็เข้าโรงพยาบาลรักษาเป็นเส้นเลือดสมองแตกมั้ง ตอนนี้อาจมีโรคประจำตัวครับ
ส่วนวันนี้สาเหตุที่พี่คิดว่าน่ามาจากเรื่องของการหึงหวง
หึงหวงบ้างอะครับผมผมคิดว่าอย่างนี้
พ่อพ่อเลี้ยงพี่นี่ทำงานอะไรอยู่ไหมครับ
อ่ะแต่ ไม่ไม่ไม่ได้ทำ
แต่คุณแม่เป็น
แม่ผมเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านที่นิคม
อยู่นิคมระยอง
ระยอง
ครับ